อีกหนึ่งวัดดังของสุดยอดเกจิเมืองสุราษฎร์วัดพัฒนารามพระอารามหลวงหรือวัดใหม่ที่ชาวสุราษฎร์เรียกกันว่าวัดหลวงพ่อพัดซึ่งเติบโตและเป็นที่รู้จักได้เพราะอดีตเจ้าอาวาสหลวงพ่อพัฒน์นารโทสุดยอดเกจิผู้ยังรู้แห่งเมืองสุราษฎร์ธานี
แม่มาบนพ่อหลวงพัดก็ขอให้ผมเนี่ยรอด
ขอให้ท่านช่วยคุ้มครองเรา
คนสุราษฎร์ทุกคนจะรู้จักหลวงพ่อพัฒน์
หลวงพ่อพัฒน์นารโทท่านเป็นสุดยอดพระเกจิเชี่ยวชาญในด้านการวิปัสสนากรรมฐานบำเพ็ญจนสำเร็จเตโชกสิณหรือกสิณไฟและสำเร็จปฐวีกสิณหรือกสิณดิน ญาณสมบัติของท่านสูงมาก
เตโชกสิณเนี่ยมันอยู่ในเรื่องของสมถะการกำหนดธาตุดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณมันสมถะเนี่ยทำให้มีฤทธิ์มีเดชมีมีกำลังมีอิทธิปาฏิหาริย์ได้
กล่าวกันว่ายามที่ท่านนั่งสมาธิเข้ากรรมฐานมีผู้เห็นกุฏิของท่านคล้ายมีเปลวเพลิงลุกโชนท่วมทั้งหลังและได้มอดดับลงเองหลังจากที่หลวงพ่อท่านออกจากสมาธิ
หลวงพ่อพัด นะครับจริงๆแล้วนี่ นี่เป็นภาพที่ท่านวันที่ท่านมรณภาพ
วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองสี่แปดห้า
คือนั่งสมาธิสองสี่แปดห้า
ครับเรายังเรายังไม่เกิดกัน
อยู่ในท่าที่นั่งสมาธิอยู่เลย
ท่านั่งสมาธิเพราะท่านบอกบอกไว้ก่อนแล้วบอกลูกศิษย์ว่ากำหนดวันมรณภาพก่อนหลายปี
ปาฏิหาริย์ก่อนวันมรณภาพของหลวงพ่อพัดเกิดเหตุการณ์ที่ท่านได้บอกกับผู้ใกล้ชิดให้ทราบล่วงหน้าถึงเวลาการละสังขาร ลูกศิษย์ต่างใจคอไม่ดีเพราะทุกคำที่ท่านพูดมักจะเป็นเรื่องจริงเสมอ เมื่อถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ในวันที่ท่านแจ้งลูกศิษย์ว่าจะละสังขารท่านได้นั่งสมาธิตามปกติจนถึงเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีท่านก็ได้ละสังขารไปอย่างสงบด้วยท่านั่งขัดสมาธิ มีการบรรจุศพของท่านเก็บไว้จนกระทั่งปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด
หลังจากหกปีน็อตอันนั้นคือภาพที่ท่านหลังจากที่ท่าน
ละสังขาร
มรณะใช้ว่ามรณภาพ
มรณภาพแล้วที่ว่าหลังท่านคูเนี่ยนี่นี่คือหลังจากท่านมรณภาพไปหกปีเนี่ย เพราะตอนนั้นเนี่ยลูกศิษย์ไม่เชื่อว่า ไม่เน่าไม่เปื่อย
ฮะ
ถึงเขาไปต่อลงไปต่อลงนอนตามยาวจะถึงดึงดึงร่างไม่ออกเพราะว่าอยู่ในฌาน
ฮะ
อ่า
อ๋อคือจะไปต่อโลงศพเหมือนที่ไว้นอนเนี่ย
ทั่วไป
พยายามคือแต่ท่านละสังขารท่านท่านมรณภาพ
ในท่าอยู่ก็อยู่ในท่านี้
ถ้าสมาธิ
อยู่ในท่าน
ดึงดึงไม่ออก
คือจะจับให้ท่านอนไม่ได้ถ้าไม่ถ้าไม่ออกอ๋อ
ใช่ไม่ได้ ไม่ได้ครับ
จนถึงทุกวันนี้
ก็ยังอยู่
สังขารของท่านก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
อยู่อยู่นี่ก็ลักษณะนี้
แบบนี้เลย
คือทีนี้พอเวลาพอเวลาต่อลงลงนอนไม่ได้ก็ไปต่อลงนั่งแต่ก็ยังกลัวว่าจะเน่าเขาเอาน้ำแข็งน้ำแข็งก้อนสมัยก่อนนะทับไว้และทำให้หลังท่านคู
จริงๆถ้าไม่ยุ่งอะไรเลยอาจจะคงอยู่สภาพเดิมก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
อ๋อเอาน้ำแข็งเมื่อก่อนไม่มีโรงเย็นอ่ะเนาะ
นั่นก็เป็น
ใช่ก็เอาน้ำแข็งมาใส่ไว้พอวันกำหนดมรณภาพเสร็จเนี่ยท่านก็หล่อรูปของท่านเองไว้
ครับ
ก็สองสี่แปดสาม
สองสี่แปดสาม
ครับท่านเป็นคนคุมหล่อเอง
คือท่านเนี่ยรู้แล้วล่ะว่าท่านจะนั่งสมาธิแล้วไปจากโลกนี้
ใช่ ใช่
ท่านก็สั่งหล่อคือรูปนี้หล่อรูปเหมือนเอาไว้เลย เอาไว้เลย
เมื่อก่อนอาตมาจะทำมณฑปใหม่
ครับ
ฮะ
อ่าและทีนี้บอกว่าตอนนั้นขอทรงว่าขอสร้างรูปใหม่อีกรูปหนึ่งถึงทีนี้แต่บอกไม่ต้องรูปเดียวพอ
ท่านสั่งเอาไว้
ครับ
หลวงพ่อพัฒน์ก็ดับไปนานแล้วนะครับ ถึงก็ทุกครั้งเมื่อก่อนจะมีงานในงานวัดนี่ก็จะต้องมีการเข้าทรงเข้าทรงในโบสถ์ นะฮะก็ขออนุญาตจะต้องขออนุญาตในการจัดงานทุกครั้งถ้าคนอื่นนี้ไม่ใช่เลย แกจะไม่เข้าใครมามีพี่น้องของใครคนเดียวที่ต้องเข้าทรง
หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าท่านยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ยังเป็นพรหมอยู่ครับ
อ่าฮะ
เป็นพรหมคืออะไรฮะ
พรหมเนี่ยก็คือผู้ที่ได้สมาธิได้ฌานเนี่ยจะไปติดอยู่ชั้นพรหม ท่านเนี่ยก็ประพฤติปฏิบัติก่อนหน้านั้นเนี่ยคือท่านเนี่ยเจริญสมาธิแล้วก็ถอดกายทิพย์ไปเพราะว่ากายเนื้อกับกายทิพย์ถ้าเราประพฤติปฏิบัติเนี่ยเราก็จะรู้เรื่องสมถะและกรรมฐานว่าสามารถจะแยกกันก็ได้ท่าน
ครับ
ครับ
ก็ไปไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเจอวิมานหลังหนึ่งท่านถามเทพเทพบุตรที่เฝ้าอยู่ว่าวิมานใครเขาบอกว่าของท่านพัดวัดใหม่
อ่า
อ่าทีนี้ก็คือตัวท่านเองพอรู้ว่าสิ่งที่ทำในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าการที่ว่าสร้างโรงเรียนรักษาคนทำวัดสิ่งต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยมันความดีเนี่ยมันจะไปรอเราอยู่เบื้องหน้าแล้วทั้งความดีและความชั่วเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยท่านกลับมาแล้วก็ ละตำแหน่งเจ้าอาวาสลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสแล้วให้น้องชายคือหลวงพ่อเจียวสิริสุวรรณโนเนี่ยน้องชายของท่านเนี่ย
ที่ยืนอยู่ข้างๆอะนะฮะ
ครับผม ให้เป็นเจ้าอาวาสต่อไปแล้วก็ท่านก็ไป ทำความเพียรต่อในชาปนสถานหรือว่าป่าช้าที่เก็บศพสมัยก่อนนะก็รู้อดีตรู้อนาคตอยู่กับปัจจุบัน
อืม
ก็คือจะไม่ยึดติดกับสิ่งที่มีอยู่วันนี้
ใช่ท่านเขียนท่านเขียนไว้เลยว่าดีอยู่ที่ละละอยู่ที่จริงนิพพานอยู่ที่สงบไว้หัวนอนท่าน
ดีอยู่ที่ละ
พระอยู่ที่จริง
พระอยู่ที่จริง
นิพพานอยู่ที่สงบ
นิพพานอยู่ที่สงบ
มันมีพอพานใช่ไหมมีรอเรือมีสระอะคือเราต้องรู้จักพอก่อนคือตัวพอพานเนี่ย
อ่า
อ่า
รอเรือนี่เราต้องรู้ดีรู้ชั่ว
อ่า
สระอะเราต้องละนะ
อ๋อ
อ่าใช่
เชื่อไหมฮะว่าปาฏิหาริย์เกี่ยวกับกรรมฐานของท่านเนี่ยท่านจะบิณฑบาตกับเทวดานางไม้
ท่านเคยเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่าท่านเดินทางเข้าป่าลึกและเมื่อเจอสถานที่สมควรแก่การปักกลดตกกลางคืนจึงปฏิบัติสมาธิขั้นสูงจนถึงสว่าง และเมื่อออกจากสมาธิจิตของท่านอิ่มเอิบไปด้วยบุญท่านได้อุ้มบาตรไปบิณฑบาต โดยท่านจะอุ้มบาตรเดินไปตามต้นไม้ไปยืนนิ่งสักพักแล้วก็เปิดฝาบาตรพอปิดฝาบาตรท่านก็จะให้พรกับทุกๆต้นไม้ทำแบบนี้ทุกครั้งเมื่อพอแล้วก็จะไปที่ข้างลำธารนำน้ำในลำธารมาใส่บาตรแล้วฉันน้ำในบาตรนั้น ท่านเล่าว่าน้ำในบาตรนั้นเมื่อฉันลงไปจะเกิดอาการซาบซ่านมีกำลังขึ้นมาแบบแปลกประหลาด
มันไม่ได้เป็นข้าวเป็นอะไรอย่างนี้นะคือบางทีเนี่ยอธิษฐานขอบิณฑบาตจากเทวดาแล้วก็เอาเอาบาตรเนี่ยไปตักน้ำพอเวลากินแล้วมันจะเหมือนกับอิ่มทิพย์
และจะอิ่มไปตลอดทั้งวันเสมือนว่าไปบิณฑบาตกับเทวดานางไม้แล้วเทวดานางไม้เหล่านั้นได้ใส่ข้าวทิพย์ให้ต้องใช้วิธีฉันแบบหลวงพ่อพัดจึงจะฉันข้าวทิพย์นี้ได้
คุณน็อต
ครับ
รูปหล่อเดี๋ยวที่เรากำลังจะเข้าไปกราบไหว้เนี่ย
ครับ
ท่านควบคุมจนก่อสร้างเสร็จ
อืม
คือรูปเหมือนท่านเองอะ
ครับ
แล้วถึงจะมรณภาพนะ
อืมคือท่านทราบวันอยู่แล้วว่าท่านจะ
เขาถึง เขาแสดงว่าท่านทราบวัน
มรณภาพเมื่อไหร่
ครับ
ท่านทราบวันว่าวันไหนท่านจะจากจากโลกนี้ไป
ฮะ
ดวงจิตจะอยู่ที่นี่อีกกี่ปีท่านรู้หมดคนยังเชื่อว่าดวงจิตของท่านยังอยู่ที่นี่อยู่
สรีระของท่านอยู่ด้านล่างด้วย
เราขอให้ท่านพาเราเดินไปหาท่าน
ท่านมาเข้าฝันบอกว่ามดแมงแย่งท่าน
ดวงจิตของท่านก็ยังอยู่อย่างนี้มดแมงมากัดท่านก็บอก
ท่านมาเข้าฝันบอกว่ามดแมงแย่งท่าน
ดวงจิตของท่านก็ยังอยู่อย่างนี้มดแมงมากัดท่านก็บอก
ท่านเป็นพระพัฒนาท่านสร้างโรงพยาบาลท่านสร้างโรงเรียน หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยก็เป็นหมองูเหมือนกันถ้า ยังมีลมหายใจไปไปถึงหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยจะไม่ตาย
ภายในวัดพัฒนารามมีฌาปนสถานหอระฆังโรงครัวห้องสมุดพัฒนานุสรณ์ปูชนียวัตถุพระอุโบสถของวัดพัฒนารามซึ่งเป็นโบสถ์เพียงหลังเดียวในจังหวัดที่มีรูปยักษ์และรูปแขกยืนยามเฝ้าหน้าประตูโบสถ์
สร้างมาตั้งแต่โอ้ผมยังไม่เกิดนะครับ <laughs> ครับเป็นป่าช้ามาก่อนครับแยกมาจากวัดพระวัดพระโยก
องค์พระประธานของโบสถ์เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ฉลององค์ทรงเครื่องขัตติยราชแบบกษัตริย์ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนสุราษฎร์ธานีและจังหวัดใกล้เคียง ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อพัฒน์อันเนื่องมาจากท่านมีญาณสมาธิที่แกร่งกล้าและได้ร่ำเรียนวิชาจากสุดยอดเกจิอาจารย์มากมายจึงมีเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ของท่านเล่าต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน
ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อพัดล่องแพแต่ว่าแพไม่ได้ไหลไปตามน้ำ
พอแกนั่งปุ๊บนะเดี๋ยวแพจะวิ่งทวนน้ำขึ้นล่องไปทางไปทางเหนือคลองกันทีสมัย ไฟไหม้ไฟไหม้ใหญ่ที่หน้าวัดผมเองเห็นกับตาเลยว่าหลวงพ่อพัดขึ้นไปบนหลังคาโบสถ์แกก็วีเลย กับ ผ้าจีวร ฮะเหมือนกับโบก โบกพัดเหมือนกับพัดให้ลมให้ลมไปทำให้ไฟมันดับนะครับ
เพราะเวลาใครเดือดร้อนทุกเนื้อร้อนใจอะไรพวกนี้ครับจะเข้ามากราบมาขอหลวงพ่อให้หลวงพ่อช่วย
แสดงว่าอันนี้มนต์ดบตั้งแต่ก่อนท่านมรณภาพ
ใช่ครับ ก่อนก่อนจะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ เรือนหลังนู้นโรงฉัน
โรงฉันอ่า
อ่า โรงฉันตรงนู้นใส่โหลแก้วเสร็จถึงพอหกปีล่วงไปเนี่ยตอนนั้น พระพินโยเป็นรักษาการเจ้าวาดท่านมาเข้าฝันบอกว่ามดแมงแย่งท่าน อพอไปดูเนี่ยพวกมดพวกแมงมันจริงๆ ก็เลยก็เลยสร้างฐานตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ครับ
แสดงว่าหลวงพ่อพัดจริงๆดวงจิตของท่านก็ยังอยู่ในนี้
และ ก็ยังดูแลลูกหลานอยู่อย่างนี้ครับ
ละเฉพาะสังขารแต่ดวงจิตยังคงอยู่ที่นี่
ครับ ครับ
แม้กระทั่งมดแมงมากัด สังขารท่านท่านก็บอก
ครับ ก็เลยย้ายมามาย้ายมาอยู่ที่นี่แต่ว่าพอเรามาอยู่ที่นี่เราจะไม่เปิดเลยเพราะเปิดเลยแล้วเดี๋ยวจะขอเศษจีวรขอนู่นขอนี่แล้วมันยุ่งครับเลย
อืมพวกลูกศิษย์อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะฮะฮะ
เลยปิดครับ
องค์นี้หรือเปล่าที่ท่านสั่งให้สร้างก่อนท่านมรณภาพขออนุญาตเข้าไปดูนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
องค์รูปหล่อเนาะ
ท่านเดินนำฮะท่านควบคุมเองในการก่อสร้าง
ครับ ปีหนึ่งหลวงพ่อพัดจะไม่มีทองวันเดียวปีนี้จะตรงกับวันที่ยี่สิบแปดมีนาแล้วก็ไปสรงน้ำวันที่ห้าเมษาครับ
ทำไมต้องเป็นวันนั้นครับเพราะอะไรครับ
ท่านกำหนดไว้อย่างนั้นนะ
คือท่านกำหนดไว้ก่อนท่านมรณภาพ
ครับเราเราก็เลยเรียกประเพณีปิดทองสรงน้ำหลวงพ่อพัด ไปอยู่ไหนไกลอะไรจะมาขอขมาลาโทษหลวงพ่อพัดผิดพลาดอะไรก็ให้หลวงพ่อพัด ขออโหสิ
มีช่วงหนึ่งที่ท่านไม่ฉันเนื้อสัตว์เลย
ตอนที่ว่านั้นน่ะท่านไปบิณฑบาต
อ่า
แล้วผู้หญิงสวยคนหนึ่งเนี่ยมาใส่บาตร คนอื่นน่ะมองสวยแต่ท่านมองเป็นเน่าเปื่อยหมดท่านก็เลยไม่ฉันเนื้อแต่ว่าไม่ให้ไม่ให้ญาติโยมลำบากเพราะว่าพระเนี่ย ใช้ชีวิตอาศัยผู้อื่นก็คือต้องชาวบ้านเลี้ยงก็เจเขี่ยก็คือกินแบบว่าเหมือนผัดหมูผัดอะไร
อ๋อจะเคลียร์เอา
เนื้อไม่เอาก็กินแต่กินแต่ผักอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
เออแต่ที่ว่าเหมือนที่ว่าเขาบนบานกับหัวหมูเนี่ย คือที่จริงอะท่านไม่ฉันเนื้อ
อ้าวแล้วทำไมต้องบนบานที่หัวหมูครับเพราะอะไร
คือเมื่อก่อนเนี่ยคนเนี่ยเป็นโรคเรื้อนอ่าเสร็จถึงก็มารักษาตัวมานอนอยู่ที่วัด ถึงทีนี้โรงโรงฆ่าสัตว์มันจะอยู่มุมวัดทางฝั่งถนนทางนู้น
ครับ
ถึงทีนี้ก็ไปขอหัวหมูขออะไรเนี่ยมาเลี้ยงคนมาเลี้ยงคนไข้ที่ว่านอนนอนอยู่ที่วัด แต่ทีนี้คนเขาคิดว่า คนเขาคิดว่าจะแบบว่าหลวงพ่อพัดชอบหัวหมู
จริงๆไม่ใช่เลย
ผมก็ว่าดีนะเพราะว่าเป็นกุศโลบายของท่าน เราได้เอามาเลี้ยงพระเลี้ยงเณร เอาไปแจกจ่ายตามวัดต่างๆเอาไปให้คนทั่วไปได้กินมันได้ประโยชน์ครับ
ปรากฏว่าณวันนี้เนื่องจากหลวงพ่อพัดตอนนี้อย่างที่บอกว่ายังไม่ ไปเป็นพรหมนั่นแหละเขาก็เลยเชื่อว่าหลวงพ่อพัดเนี่ยท่านยัง
ยังดูแลลูกหลานแล้วก็ผู้มีศรัทธาที่ว่ามากราบไหว้อยู่ตลอด
ซึ่งก็แปลกนะในช่วงธุรกิจหลังโควิดเนี่ยคนมาไหว้หลวงพ่อพัดกันเยอะหลังจากธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จอยากจะเริ่มต้นใหม่ๆเขาบอกลองมาไหว้หลวงพ่อพัดดู
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรครับคุณเจ้า
หน้าที่การงาน เรื่องการเงินเรื่องธุรกิจเรื่องการสอบเข้าทำงานการเรียนหนังสือหลวงพ่อพัดจะชอบครับ
ถ้าเรื่องเก่งนี่เรื่อง เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยอะไรพวกนี้ครับเหมือนเจออุบัติเหตุอะไรก็แคล้วคลาดตลอด
ยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะคะเรียกถนนร้อยโค้งนะคะนะคะร้อยโค้งทางไปชุมพรรถขับไปแล้วก็อยู่ๆแล้วมันก็เหวี่ยงเลยฮะตกไปข้างทางถึงท่านองค์แรกเพราะเราแฝงไปนะเราแฝงไปติดตัวตลอดนะคะ
อะไรทำให้เรามารู้จักกับหลวงพ่อพัดครับ
เอ่อก็ตั้งแต่ตอนที่โดนรถชนตอนป หก ครับ
อืมเกิดอะไรขึ้น
แขวนแขวนหลวงพ่อพัด แล้วก็ตอนนั้นชนก็ จริงๆก็คือตายแล้ว แล้วก็มีคนมาปั๊มหัวใจให้
คือปั๊มหัวใจกลับมาใหม่
ไปแล้วครับ ใช่ แล้วก็เขามาปั๊มหัวใจให้ ก็ตอนนั้นก็แขวนหลวงพ่ออยู่
ก็คือเราก็เลยเชื่อได้ว่าเรากลับมาได้เพราะหลวงพ่อ
ครับ
สิ่งที่ผมเห็นก็คือศรัทธา ผมยกตัวอย่างเคสก็คือ ท่านป่วยไม่สบายอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต แล้วก็ท่านฝันเห็นหลวงพ่อหลวงพ่อมาบอก ท่านก็เลยหายแล้วก็ท่านก็เลยมาบูชามาสักการะหลวงพ่อ
โดยทั่วไปคนพอพูดถึงเรื่องศักดิ์สิทธิ์ก็นึกถึงราคา แต่หลวงพ่อพัดเนี่ยคือ วัตถุมงคลเนี่ย เหมือนที่ทำเนี่ย พยายามให้คนเนี่ยได้ใช้กันทั่วๆไป
สมัยก่อนทำเพื่อให้กำลังใจคนให้เป็นที่ยึดเหนี่ยว
พ่อผมเนี่ยพ่อผมเนี่ยเมื่อก่อนไปโรงเรียนเนี่ยท่านบอกว่าไปขอไปขอขนมจากพ่อหลวงพ่อหลวงก็หยิบพระนี่แหละให้กิน
ฮะ กินเลยครับ
ครับคือพระเนี่ยของท่านเนี่ยมันมีหลายอย่างคือ สร้างจาก เนื้อดิน สร้างจากเนื้อดินสร้างจากว่านยาท่านเป็นหมองูด้วยเขาบอกว่าไม่ว่างูอะไรกัดถ้ายังมีลมหายใจมาหาหลวงพ่อพัฒน์ทันเนี่ยไม่ตาย พูดแต่คนลุก
ที่ว่าเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของสุราษฎร์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือในเรื่องของการรักษา
ทั้งโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลและโรงเรียนเลยครับ
พี่ครับแล้วในส่วนของพระกสิณคืออะไร
พระกสิณเนี่ย ที่ว่าท่านนั่งสมาธิแล้วมันเกิดในนิมิตครับ แล้วก็เลยเอามาเป็นเอกลักษณ์ของวัด พระกสิณวัดหลวงพ่อพัฒน์
ได้มาจากนิมิตครับ นิมิตแกฝัน
หลวงพ่อท่านเดินธุดงค์ไปทาง ภูเก็ตอาจารย์ของท่านบอกว่าให้ท่านนั่งสมาธิ และท่านก็นั่งสมาธิและท่านเห็น ท่านก็เลยเอามาสร้างเป็นพระกสิณในปัจจุบันนะครับ
หลวงพ่อพัฒน์ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากพระเกจิอาจารย์มากมายทางด้านการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและวิทยาคมเช่นการลงอักขระอาคมบนแผ่นเงินแผ่นทองตะกรุดและผ้ายัน
เราแฝงไปติดตัวตลอดนะคะ
ศรัทธาเนี่ยมันจะเกิดเพราะความรักเราเชื่อมั่นในสิ่งนั้นพอเราสำเร็จมันจะเกิดศรัทธาขึ้นมา
คนตลาดล่างก็นับถือหมด
อันนี้คือ ของจริงเลย